ท่านผู้ชม รถยนต์รถไฟฟ้า เอาให้ครบถ้วนกระบวนความ
อ่า
อ้าวนี่ ผมจะบอกเลย มันมีข้อมูลที่น่าสนใจนะท่านผู้ชม เอาตอนนี้เราลงละเอียดเลยน้องไบร์ทเอาสักนิดหน่อย
ค่ะ
คือปลายปีที่แล้วเนี่ยมีการแข่งขันลดราคารถไฟฟ้าหรือ อี วี ระดับคันละเป็นแสน และทำให้รถสันดาปบางประเภทบางรุ่นก็ลดราคาตามนะ ดูเหมือนจุดเริ่มก็จะเป็น BYD นี่แหละน้องไบร์ท
ลดราคา
นี่
มาตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้ว แล้วก็ปีนี้อะค่ะ ช่วงนี้แหละมิถุนายนเลยเนี่ย ลดยิ่งแบบลดหนักกว่าตอนปลายปี นั่นแหละมันเลยทำให้เกิดปัญหานี้ขึ้น
แล้วจริงๆมันก็มี
ที่เรากำลังจะเล่า
dealer รถสันดาปบางค่ายเราไม่ต้องพูดถึงจากญี่ปุ่น
ก็ประกาศลดราคารถบางรุ่นลงเหมือนกันค่ะ
อันนี้ไม่แน่ใจเป็นเพราะจะแข่งขันหรือจะเป็นเพราะว่าคือตอนนี้ ปัญหาใหญ่ที่รถขายไม่ดีเนี่ย ผมคิดว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ไฟแนนซ์ไม่ปล่อย
อ๋อค่ะ
อันนี้เป็นปัญหาใหญ่
ค่ะ
คือไฟแนนซ์ไม่ผ่านเลย
ค่ะ
แล้วนี่เป็นปัญหาขนาดแบงก์ชาติประชุมวันก่อนไม่รู้ผลเป็นยังไง ที่เรียกผู้ประกอบการยานยนต์กับไฟแนนซ์ไปหารือกันอ่ะ
ค่ะ
ไฟแนนซ์เขาก็กลัวถูกไหม
ค่ะ
ขนาดเดียวกันคนซื้อก็ซื้อไม่ได้
อืม
คือซื้อรถเนี่ย สัดส่วนซื้อเงินสดคงจะน้อยอ่ะ ใช่ไหมเอากลับมาเรื่องนี้ ประเด็นปัญหาซึ่งคุณกฤษดาอุตตโมทนายกสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทยพูดถึงการปรับลดราคารถยนต์ มันมีสองประเด็นเนี่ยน้องไบร์ท
ประเด็นที่หนึ่งก็คืออย่างค่ายรถบางค่ายเนี่ยค่ะที่ทำรถยนต์ไฟฟ้าออกมาต้องการจะลดราคาลงเพราะตอนนี้ต้นทุนมันลดลงไงคะแล้วต้นทุนแต่ละรายก็ไม่เท่ากัน
อืม
อย่างบริษัทเอายกตัวอย่างอย่าง BYD เนี่ยเขามีฐานการผลิตแบตเตอรี่ของตัวเองดังนั้นอันเนี้ยเขาก็จะได้เปรียบในเชิงต้นทุนอันนี้ประเด็นที่หนึ่งที่เขาลดราคากันนะคะ
อืม และ สอง
ประเด็นที่สองคือต้องการจะบริหารจัดการสต็อกให้มันเหมาะสมกับปริมาณการผลิตและยอดขายที่ผ่านมา
อืม
คือต้องยอมรับว่าการแข่งขันด้านราคาเนี่ยมันเป็นผลมาจากการมีสต็อกเกินความต้องการของตลาด
อืม
คือหลังโควิดคลี่คลายเนี่ยมีการผลิตรถยนต์ออกมาเพิ่มขึ้นทีนี้พอตลาดรถเข้าสู่ภาวะถดถอยสต็อกมันก็จะเพิ่มเยอะใช่ไหมคะ
คือระบายสต็อกใช่ไหม
แต่ละค่ายเขาก็ต้องบริหารระบายสต็อกออกมาแต่เชื่อว่ามันจะใช้เวลาไม่นานแล้วค่ะเพราะว่าพอสต็อกของเขามันเข้าสู่ภาวะสมดุลเนี่ยการทำราคาเพื่อจะแข่งขันมันก็จะลดลงไปด้วย
อืม คือ อี วี เนี่ยมันมีประเด็นเพราะมันมีมาตรการสนับสนุนก่อนหน้า และต้องบริหารจัดการให้ดี รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเข้าร่วมมาตรการส่งเสริมการใช้งาน อี วี ระยะเร่งด่วน และมาตรการส่งเสริมการลงทุนระยะต่อมา เรียกว่า สองจุดศูนย์ กับ สามจุดศูนย์ ตั้งแต่รัฐบาลประยุทธ์จำได้ใช่ไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
ที่ลดภาษีให้ กำหนดเงื่อนไขว่าต้องขายไปเท่าไหร่ เอามาผลิตคืนนะ ต้องมาตั้งโรงงานผลิตในประเทศแล้วผลิตคืน เป็นโควต้า นึกออกใช่ไหม ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ปรากฏว่ามีผู้เข้าร่วมโครงการเจ็ดราย มีกำลังการผลิตรวมปีละ สี่แสนคัน ซึ่งถ้าทุกรายผลิตเต็มที่ สต็อก เต็มไปหมดเลยนะน้องใบ
ใช่ค่ะ
การลดราคาของค่ายมันก็ต้องดูหลายข้อด้วยกัน แต่ขณะเดียวกัน การลดราคาไม่ได้แปลว่าจะทำให้ขายดีขึ้นแต่เพียงอย่างเดียวนะ
บางทีเนี่ยทำให้คนซื้อเนี่ยชะลอด้วยซ้ำเพราะเขาก็จะรอราคาใหม่ไงคะ
อืม
ดังนั้นอาจจะไม่ได้ทำให้ยอดสั่งซื้อเพิ่มขึ้นแต่อย่างใด
คือจะกลายเป็นว่า จะกระทบกับความเชื่อมั่นผู้บริโภค ไม่รู้ว่าตกลงจะซื้อรถช่วงไหนดีไอ้ที่ลงไปมันสุดท้ายหรือยัง
เออแล้วเดี๋ยวสุดท้าย อ่าคือจะรอตัดสินใจแล้วเพราะกลัวว่าเดี๋ยวลดตอนนี้ใช่ไหมเอาเดี๋ยวเกิดข้างหน้าลดลงไปอีกล่ะก็จะชะลอการซื้อ
อืม นี่น่าสนใจท่านผู้ชม ขณะที่เราย้อนกลับมาอย่างที่บอกไปตอนต้นเนี่ย ถ้าจะประมวลสามเหตุผล อย่างที่บอกเนี่ยน้องไบร์ท กรณีของการ ที่ BYD ซึ่งถือเป็นค่ายใหญ่ ขายรถ อี วี ในประเทศไทยเนี่ยน้องไบร์ท ลดราคา BYD Dolphin รุ่น สองพันยี่สิบสี่ ลงมาเป็นแสนไอ้ใครมีประสบการณ์ไม่เป็นยังไง ทีมงานบางคนก็มีเหมือนกันติดดอย คือไม่ใช่ BYD ออกมาทีหลังแต่ถูกกว่าในรุ่นเดียวกัน
ค่ะ ถูกกว่าเยอะด้วย
แล้วเกิดนะ
ถูกกว่าเยอะด้วยเมื่อกี้พี่เขาเล่า
จริงเหรอมันยังไง
จริง ตอนซื้อสมมุติซื้อล้านสองใช่ไหมคะ ตอนนี้เก้าแสนอะ
เออคือซื้อตอนนี้รถก็ใหม่
เออค่ะ
ใช่ไหม
แต่ว่าพี่เขาก็ซื้อนานนะ ก็คือได้ได้เอามาขับก่อนนะอ่ะพูดง่ายๆได้เอามาขับก่อนคนอื่นจะใช้เออ
เออมันต้องคิดว่าเอามาขับก่อนใช่ไหม
ก่อนที่คนอื่นจะได้ใช้เนี่ยอย่างพี่เขาก็ขับมาเกือบปี
อ่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
เหตุผลที่ BYD ลดเป็นแสนเนี่ยเป็นเพราะอะไรเหรอ
เขาบอกว่าเป็นเพราะ
สูงสุดเนี่ยแสนหกเลยนะ
ค่ะ
มาจากสามสาเหตุนะ
สาเหตุที่หนึ่งก็คือกรกฎาคมที่กำลังจะถึงเนี้ยค่ะ โรงงาน BYD ที่นิคมอุตสาหกรรมระยองเดี๋ยวจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการ และ BYD รุ่นนี้จะเป็นรุ่นแรกที่ผลิตในโรงงานในประเทศไทย
อืม อืม
อ่าอันนี้ก็เลยทำให้ถูกลงนะคะถามว่าทำในไทยเอง สองก็คือเมื่อ สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ย BYD ซึ่งเขาผลิตแบตได้เองใช่ไหมคะ เขาก็ประกาศลดราคาแบตใน
อืม
BYD ทุกรุ่นเลยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เหตุผลที่เขาลดราคาแบตได้เพราะเขาผลิตเอง ต้นทุนการผลิตต่างๆ มันเริ่มปรับตัวลงค่ะ
อืม
อย่างแบตรุ่นหนึ่งรุ่น standard เนี่ย ถ้าแบตเก่าเนี่ย สี่แสนสี่หมื่น
สี่แสนห้านั่นน่ะ
อ่ะ สี่แสนห้าหมื่น ลดไปได้ประมาณ แสนสี่หมื่น ปัจจุบันราคาเหลือประมาณ สามแสนเก้าพัน กว่าบาท
หรือรุ่น เอ็กซ์ เท็น
อ่ะ อีกรุ่นหนึ่ง อันเนี้ยถ้าแบตเก่าราคามันจะอยู่ที่ ห้าแสน
ลดราคาแสนสอง
อ่ะ ปัจจุบันก็ราคาแบตจะอยู่ที่ประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน กว่าบาท
นี่ อันนี้เป็นปัจจัยแรกคือต้นทุนการผลิตเขาปรับตัวลง
ค่ะ
บวกกับขนาดเขาเรียกอะไรนะขนาดการผลิตผลิตมากมันก็ถูก
ค่ะ
ต้นทุนก็ถูกใช่ไหม
ค่ะ
แล้วแบตเนี่ยเฉพาะแบตลดเป็นแสนน่ะ
ใช่
กรณีต่อมาคือค่ายอื่นเขาเปิดตัวมันเกิดการแข่งขันเพราะสเปคใกล้ๆกันใช่ไหม
แต่เขาก็ทำราคาน่าสนใจเหมือนกันนะคะดังนั้นเราก็ต้องดูจุดนี้เพื่อเราจะแข่งใช่ไหมคะนั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้รถของ
อืม
BYD เนี่ยลดราคาลงได้เยอะประมาณ
อืม
แสนหกหมื่นเก้าบาท เก้าสิบเก้า บาท
แล้วสมรภูมิรถ อี วี ในประเทศไทยคงไม่ได้หยุดแค่นี้
คือผู้เล่นรายอื่นๆก็กำลังเข้ามาเป็นผู้เล่นในตลาด อี วี ใหม่เพิ่มอะค่ะขณะที่ผู้เล่นเดิมก็ทำแผนการตลาดใหม่ๆรองรับ
อืม อืม
โดยเฉพาะเจ้าตลาดอย่าง BYD อย่างนี้ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นมีคนพูดน่าสนใจ ราคาอาจจะไม่ใช่ปัจจัยเดียวนะท่านผู้ชมที่ตัดสินใจซื้อ ท่านต้องดูบริการหลังการขาย
อ่า
ใช่ไหม
ค่ะ
ไอ้ที่เกิดปัญหาขึ้น เอ่อ BYD เขาเคยผ่านกรุงเทพมาหรือยัง แบบช่วงที่เกิดอุทกภัยอ่ะ
น้ำท่วม
ใช่ไหม เอ่อรวมถึงประเด็นว่า อ่ะถ้าเกิดปัญหาขึ้น มันต้องแข่งกันเรื่องลดราคาแบตไหมหรือยังไง หรือจะดูแลอะไรเป็นพิเศษไหมเนี่ยอย่างนี้เป็นต้น
อืม
อ่ะน้องไบร์ทเราทบทวนมุมของคนที่รู้สึก move on ไม่ได้ว่ะ
ใช่กลายเป็นความเครียดเลยนะคะ
มันยังไงเหรอน้องไบร์ทอธิบายซิ
ท่านนี้ค่ะบอกว่า
คือมันทำใจไม่ได้ใช่ไหม
ทำใจไม่ได้
เป็นน้องทำใจได้ไหม
เราก็เสียดายไงคะเราก็คิดวนเวียนเสียดายอยู่
ใช้ก่อนไง เข้าใจไหมใช้ก่อน
แต่มันแค่เดือนเดียวอะเมเมษาพฤษภามิถุนมันแค่ประมาณสองเดือนน่ะมันทำใจยาก
ใช้ก่อนนะ
ใช้ก่อนแค่สองเดือนเองนะคะ
อะยังไง
ท่านนี้บอกเครียดทุกวันจนจะเป็นซึมเศร้าแล้วอันนี้เป็นเรื่องซีเรียสนะคะท่านเขียนเนี่ย
อืม อืม
บอกไม่สามารถ move on จากเหตุการณ์นี้ได้เลยบอกตอนที่เราซื้อรถเนี่ย ตอนที่ซื้อรถได้ลดราคา สี่หมื่น กับเก้าสิบ บาทตอนนั้นเซลล์น่ะพยายามบิ้วพี่ซื้อเลยราคานี้
อืม ครับ
เพราะเดี๋ยวไม่ได้ลดแล้วนะ สี่หมื่น เนี่ยเดี๋ยวราคามันจะดีดกลับเข้ามาเท่าเดิม
อืม
ก็เลยซื้อในวันสุดท้ายของแคมเปญค่ะ
อืม
นั่นก็คือเพิ่งจะซื้อเมื่อสามสิบเมษาที่ผ่านมานี่เอง
อืม
ซึ่งพอหลังสามสิบเมษาก็เห็นว่าราคามันก็เห็นไม่ได้ดีดอะไรขึ้นมาอ่ะก็ไม่เป็นอะไรอ่ะเราซื้อมาได้ลด
เออ
สี่หมื่น กับเก้าสิบ บาท
อืม
ทีนี้ปรากฏ ยี่สิบสอง มิถุนาค่ะมันมีการประกาศแคมเปญใหม่ออกมาไงคะลดจาก สี่หมื่นเก้าสิบ บาทเพิ่มอีกแสนหนึ่ง
อืม
แล้วก็แถมฟิล์มให้ด้วย
อืม
ซึ่งท่านนี้บอกว่าตอนที่ซื้อค่ะค่าฟิล์มก็ต้องติดเองด้วยนะคะ เก้าพันหกร้อยสามสิบ
อืม
บาท
แล้ว
ทีนี้ประเด็นก็คือบอกมันไม่ใช่ว่ามันคือการแค่ลดราคาแสนหนึ่งหรือว่าแสนสี่หมื่นเก้าสิบบาทนะคะ
อันนี้คิดละเอียดเลยทำให้ move on ไม่ได้
เออสำหรับคนที่ผ่อนคนที่ผ่อนมันมากกว่านั้นมากเลย
คือพูดตรงๆคือซื้อวันนี้ผ่อนเนี่ยถูกกว่าเยอะ
ใช่
ผ่อนน้อยกว่าด้วย
ใช่ค่ะบอกเชื่อเซลล์ไม่ได้ยื่นเอกสารอะไรเพิ่มเติมก็เลือกไปเลยเป็นดาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผ่อนทั้งหมด เจ็ดสิบสอง งวด
เออ
ดาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตกอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบบาท
อืม
ผ่อนต่องวดเนี่ย แปดพันเจ็ดร้อยสามสิบหก บาท ผ่อนเจ็ดสิบสอง
อืม
งวดคูณออกมาอ่ะบวกค่าฟิล์มอีก
อืม
เพราะเธอไม่ได้ฟิล์มฟรีใช่ไหมคะแต่ถ้าอันแคมเปญล่าสุดที่นอกจากจะลดเพิ่มอีกแสนหนึ่งแล้วได้ฟิล์มฟรีด้วยเนี่ยอ่ะบวกค่าฟิล์มไปอีก
ครับ
เก้าพันหกร้อยสามสิบ บาท
อืม
ทั้งหมดที่เธอต้องจ่ายคือ เจ็ดแสนสี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยสิบสอง บาท
อืม
แต่ถ้าไปเทียบกับยอดใหม่อะค่ะ บอกด้วยความที่มันลดเพิ่มเยอะยอดจัดก็เลยน้อยมาก ถ้ายึดที่เซลล์บอกเราว่าผ่อนได้ไม่เกิน
อืม
เก้าพัน บาทต่อเดือนเนี่ย
อืม
สามารถเพิ่มเงินดาวน์ได้อีก สามหมื่น ก็สมมติเลือกดาวน์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คูณออกมาเนี่ยมันจะแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าร้อยสี่สิบหก บาท
นี่หมายถึงถ้าซื้อคันใหม่
ใช่ ใช่ค่ะ มันต่างจากของเธอเยอะเลย ของเธอคือ เจ็ดแสนสี่หมื่นสี่พัน
ผ่อนเดือนละเท่าไหร่
ผ่อนเดือนละ แปดพันเจ็ดร้อยสามสิบหก บาท
อ่าถ้าซื้อใหม่ตอนนี้ผ่านไปสองเดือน
ผ่อน ผ่อนเดือนละ แปดพันแปดร้อยสิบสอง บาท
ผ่อนพอๆกัน
ค่ะ
นี่แล้วปรากฏว่าที่มันต่างก็คือนี่ฮะท่านผู้ชม
ดาว ยี่สิบ กับดาว สามสิบ แล้วก็เรื่องฟิล์มอะค่ะ ซึ่งเธอต้องจ่ายค่าฟิล์ม แต่อันนี้ฟิล์มฟรี ฟิล์มก็ประมาณหมื่นหนึ่งอะ
สรุปว่า
สรุปว่ามันต่างกันอยู่ที่ โอ้โห
แสนห้าหมื่นกว่า
ใช่ ใช่ค่ะ พอเอามาลบดูอะของเธอคือ เจ็ดแสนสี่หมื่นสี่พัน กว่าใช่ไหมคะ แต่ถ้ารุ่นใหม่ที่เพิ่งออกมาแคมเปญเนี่ย มันจะเหลือ ห้าแสนกับเก้าหมื่น บาท ดังนั้นมันคือ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพัน กว่าบาท มันคือส่วนต่างที่เธอต้องสูญเสียไป จากการแค่ลดเพิ่มแสนหนึ่ง
ตอนนี้
เครียดทุกวันเลยนอนไม่หลับ ในหัวมีแต่เรื่องนี้ พยายามจะเอาคำพูดบวกๆจากพี่ๆในกลุ่มจากคนรอบข้างมาคิด พยายามจะเปลี่ยนทัศนคติแล้ว แต่มันไม่ไหวจริงๆ มัน move on กลับมาที่เดิม มีปัญหาเรื่องการใช้ชีวิตมาก ร้องไห้ทุกวัน กลางคืนก็นอนไม่หลับ กลายเป็นคนหลับยากจากที่หลับง่าย เราสามารถฟ้องบริษัทได้ไหมคะ มันกระทบต่อชีวิตเราเกินไปค่ะ
ฟ้องไม่ได้หรอกครับ เออแต่ก็ฟังดูก็น่าเห็นใจ นี่ถึงขนาดใช้คำนี้ กินไม่ได้นอนไม่หลับอ่ะ
อืม
move on ยังไงมันวนกลับมาที่เดิมเนี่ย
ก็เสียดายไงคะ
เอออีกมุมหนึ่งท่านผู้ชม มีท่านท่านหนึ่งนะ เรียนสมาชิกชาวดอยทุกท่านเออผมก็ได้ทราบอันจากนี้เป็นต้นไป คนลื้อรถไฟคนซื้อรถไฟฟ้ามีโอกาสติดดอย
เออ
ติดดอยเนี่ยปกติเขาใช้กับหุ้นกับทองใช่ไหม
ค่ะ ใช่
ซื้อมาแพง
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ แล้วก็อยู่บนดอย
เนี่ย
ค่ะ
เรียนสมาชิกชาวดอยทุกท่าน ผมคนหนึ่งแหละที่ซื้อ BYD Atto สาม และ Dolphin รุ่นเปิดตัวเลยแหละ เพราะตอนที่ผมตัดใจตัดสินใจซื้อ ผมคิดว่าราคารถเหมาะสมกับเทคโนโลยีที่เขาใส่มาให้แถมราคาถูกกว่ารถยนต์สันดาปใน segment เดียวกันในตอนนั้น ทุกคน ลองมาคิดดูว่าเมื่อก่อน ที่เราจะซื้อเลือกซื้อรถ ราคารถจะเพิ่มขึ้นตลอดไม่เคยลดลงเลย ทุกครั้ง เขาเปลี่ยนแค่ตะแกรงหน้ากันชนหน้าหรือหลังอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นก็หมายถึง minor change เขาเพิ่มราคาไป สองสามหมื่นแล้ว ไม่มีใครเคยบ่นเลยว่ามันแพงขึ้นไปได้ยังไง เปลี่ยนแค่ตะแกรงหน้าเปลี่ยนแค่กันชน นิดหน่อย สมควรที่ต้องเพิ่มราคาไหม เพิ่มราคาขึ้นอย่างไร้เหตุผล แต่พอมารถไฟฟ้าจากจีนเข้ามาขายราคาถูก มีเทคโนโลยีให้เพิ่มขึ้นแถมราคายังลดลงมาอีก ผมว่ามันเป็นผลดีกับผู้บริโภค
ได้เทคโนโลยีดีขึ้นแถมราคาถูกค่ะ
เพราะเมื่อก่อน
ราคารถขนาดนี้เนี่ยมันจะไม่ได้เทคโนโลยีแบบนี้ คือมันจะต้องรถอยู่ที่ราคา สาม ล้านถึง สี่ ล้านขึ้นไป
ในมุมนี้เนี่ยทำให้ อีกท่านหนึ่งที่โพสต์เนี่ยอาจจะเยียวยาจิตใจไหม
บอกเราต้องภูมิใจนะที่เราได้ใช้เทคโนโลยีดีๆ แต่ราคาถูก
และ
และทำให้ผู้บริโภคที่เขาซื้อรถหลังจากเราอ่ะ เขาได้ซื้อรถใช้ในราคาที่ถูกด้วย
ให้คิดถึงคนที่ตามมา
เออ เป็นอานิสงส์จากเรานี่แหละ
เราบุกเบิกนะ นี่ รถยนต์สันดาปแค่ minor change คือราคาไปมีเหตุผลอะไร ไอ้นี่นับวันเวลาราคาลง นี่ มองเป็นผลบวกเลยนะ
เราต้องภูมิใจค่ะ ที่เราได้ใช้เทคโนโลยีดี แต่ราคาถูก แล้วก็ทำให้คนที่เขาซื้อหลังเราเนี่ยได้ใช้ราคาที่ถูกด้วย
อืม ท่านผู้ชมลองนึกดูนะ คือเทคโนโลยีเนี่ยเนื่องจากยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ย ถ้าจะว่าไปแล้ว มันไม่ใช่แบบที่เป็นอุตสาหกรรมหนักแบบผลิตรถยนต์แบบเดิมอ่ะ
อืม
สันดาปมันน้องไบรท์
ค่ะ
หลักของมันคือเทคโนโลยี มันคืออุตสาหกรรมเทคโนโลยีจริงๆเพราะฉะนั้น ข้อดีของมันก็คือ มันมันทันสมัยและอย่างรวดเร็ว น้องไบรท์ ใช่ไหม
ค่ะ
<coughs> เรานึกถึงสิ กรณีโทรศัพท์สมาร์ทโฟน
มือถืออะอะ
ถ้าเป็นกรณีแบรนด์ที่เขามีอะไรของเขาเป็นเอกลักษณ์ราคาก็จะขึ้นไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ถ้ายกตัวอย่างก็ได้เนี่ย คือราคามันแพงขึ้นยิ่งออกยิ่งแพง
ค่ะ
แล้วมันดีขึ้นแบบ สังเกตไหม
ค่ะ
ดีขึ้นมาก ตรงกันข้าม ถ้ามาจากบางประเทศที่เป็นฐานการผลิตใหญ่ของโลกโรงงานของโลกเนี่ย สมาร์ทโฟน มีแต่ถูกลง
อืม
ดีขึ้นด้วย
ใช่ ถ่ายรูปก็สวย
ทันสมัยถ่ายรูปสวยขึ้นชัดขึ้นอะไรทุกอย่างดีขึ้นหมดเลย
ค่ะ
ถูกลงอีก ไอ้ซื้อไปปีที่แล้วแพงกว่าไอ้ซื้อปีนี้ แล้วดีกว่าต้องเยอะ
อืม
ฮะ
ค่ะ
หรือยังไง ไหน ท่านผู้ชม เอ๊ะ
นี่ไง คุณผู้ชมบอกคิดบวกจะช่วยเยียวยาเหมือนมือถือนั่นแหละ ตอนออกแรก ๆ ก็แพง
พี่เป็นอะไร
หมึก หมึกปากกา ปากกามันหมึกแตกค่ะ
ฮะ ทำมันเลอะไปหมดเลยอ่ะ
ระวังเลอะเสื้อนะคะ
ฮะ
เออ
เออนี่นี่เป็นยังไงบ้าง
คิดบวกเยียวยาจิตใจเหมือนมือถือแรก
ใช่ไหม
ๆ มันแพงมากเลยนะคะ แต่ทุกวันนี้มือถือก็ถูกลงเยอะถ้าเทียบกับช่วงแรกอะค่ะ
เออ น้องไบรท์
ใช่ไหม
นึกดูสิ เรานึกดูง่ายๆ โทรทัศน์
อ๋อ ใช่ เดี๋ยวนี้ โอ้โฮ จอเบ้อเริ่มเลยอะค่ะ
อืม
ราคาก็เข้าถึงได้
อย่าเรียกว่าเข้าถึงได้ เจ็ดสิบห้านิ้วยัง สามสี่หมื่น
ค่ะ ใช่
เมื่อก่อนเราเท่าไหร่กี่แสน
เมื่อก่อนทีวีแพงมาก ทุกวันนี้เป็นสมาร์ตทีวีไปหมดแล้วด้วยค่ะ
ใช่ไหม เออเนี่ยเพราะฉะนั้น มุมหนึ่ง เออ
แต่ก็เข้าใจท่านที่เกิดความรู้สึกจะซึมเศร้านะเสียดายเงินไงคะ
และอีกอย่างหนึ่งนะพอ คือการผลิตของเขาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะผลิตแบบมโหฬารนะน้องไบร์ท
ค่ะ
ผลิตแบบมโหฬารนึกออกใช่ไหม
ค่ะ
ผลิตแบบมโหฬารเพราะเป็นโรงงานของโลกเนี่ย ถึงเวลาเนี่ย อ่ามันจอดทิ้งไว้มันไม่คุ้มนะ
อืม
ระบายออกไปดีกว่าเพราะจอดทิ้งไว้เพราะไอ้ของใหม่กำลังผลิตมันดีกว่า
ใช่
และต้นทุนถูกกว่าจะเก็บไว้ทำไม
เดี๋ยวรุ่นใหม่
เขาก็ยิ่งระบายออกลดราคาซะเลย
ๆ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ เพราะเทคโนโลยีพวกนี้มันไปข้างหน้าทุกวัน
ใช่ไหม
ค่ะ
ไอ้ผลิตใหม่ออกมาทุกวันดีขึ้นอีกต้นทุนถูกลงอีก
ค่ะ
ไอ้ที่ผลิตมาแล้ว
อืม
ฮะ ทั้งหลายทั้งปวงนี้ มันคือสิ่งที่เราไม่คาดคิดหรอกว่ามันจะเกิดขึ้นใช่ไหม แต่มันเกิดแล้ว
อืม
น้องไบรท์
ค่ะ
<laughs> อ่าน้องไบรท์ลองเก็บสมาร์ทโฟนที่ไม่ได้ใช้เมื่อสองปีก่อน แล้วถึงวันนี้ ล้าสมัยแล้ว
ไบร์ทไม่อยากจะพูดเลย เครื่องเก่าของไบร์ท ไบร์ทเพิ่งเอาไปขายมา <chuckles> โอ้โฮ <chuckles> เหมือนเราเก็บไว้ดีกว่าค่ะ ไม่ต้องขายก็ได้ <chuckles>
ฮะ อย่างนั้นเหรอ
ใช่ เก็บไว้ดีกว่า ไม่ต้องขายก็ได้เพราะว่า
เทคโนโลยีมันเปลี่ยน
ใช่ค่ะ
เทคโนโลยีมันเปลี่ยน
มันก็ ฟูบลงมาอย่างงี้เลยค่ะราคา
อืมอืมอืมอ่ะมาว่ากันต่อไปตกลงไม่ได้ใครเลยเหรอ คุณไหมเข้าใจได้เพราะต้องประชุมงบประมาณ
อ๋อ ใช่ คุณไหม แล้ว
วันนี้ประชุมวันแรก
คุณหญิงสุดารัตน์ได้ไหมคะ?
คุณหญิงน่าจะอยู่อุดรหรือเปล่า ฮะ
ได้ใครนะคะ?
กลับมาหรือยัง ฮะ
ได้คุณหญิง
ฮะ
อา ถึงมันแพงกว่า แต่เราก็ได้ใช้ก่อน คุณผู้ชมบอกเราต้องคิดบวก
ต้องคิดอย่างนั้น เหมือนเหมือนไอ้ อ่าโทรศัพท์น้องไบร์ทจำได้ไหมออกใหม่ๆยุคหนึ่งสมัยหนึ่งอะ
ๆโอ้ใช่
ต้องไปเข้าคิวที่เมืองนอกเลยนะ
ค่ะ
แล้วซื้อเข้ามา
ค่ะ
เอาใช้ก่อนไว้ใช้ก่อนพยายามใช้ให้คนเห็นน่ะ
<laughs> ใช่ ๆใช่
ฮะ
ว่าเราใช้แล้วนะ
ไอ้กูใช้แล้วนะ
เออ
ใช่ไหม ทันทีที่ผ่านไปสองวันนี่ราคาตกฮวบเลย
ๆ ค่ะ ใช่
แต่สิ่งที่ได้มาคือหน้าไง
ได้ใช้ก่อน <chuckles>
จำได้ไหม
ค่ะ แบบเดียวกันน่ะ
อ่า
ค่ะ
ไหน เออสักนิดหนึ่ง
อืม
ใช้ก่อนเสียใจก่อนอย่าไปคิดอย่างนั้น ให้คิดว่าเราเป็นผู้ทดลองให้เกิดประโยชน์กับคนรุ่นหลัง
ค่ะ
เราคือผู้ที่มีส่วนกับการพัฒนาของโลกนะ
อืม ใช่ไหม ค่ะ
ทำใจได้จริง
<chuckles> มันก็เสียดาย คือตังค์ก็เยอะอะนะคะแสนห้า
อ่ะ
เนี่ยใช่ไหม
อืม
อืม
อ่ะอ่ะอ่ะได้หน้าไปทำไมถามจริงโถคือบางคนเนี่ยเรื่องหน้าสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดน้องไบร์ทน้องไบร์ทว่าจริงไหม
จริง ก็จะมีหลายท่านที่เหมือนเขาต้องเอาเทคโนโลยีมาฉันต้องก่อนอย่างเงี้ยค่ะใช่ไหม
อืม
อืม
ไหน
นี่ไง ท่านนี้ก็บอกว่าซื้อโทรศัพท์มา หกพันเก้าร้อย อีกสี่เดือนมันเหลือ สี่พันเก้าร้อย ใช่ไหม มันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ
ใช่
เห็นไหมเทคโนโลยี
และไอ้สี่พันเก้ามันดีขึ้นอีก
อืม
มันเจ็บยกกำลังสองเหมือนแบตเตอรี่วันนี้เนี่ยถ้าเราพูดถึงความเสื่อมมันเสื่อมง่ายกว่าผลิตออกมาช้าเท่าไหร่เทคโนโลยีมันดีมันยิ่งเสื่อมช้าลงอีกเท่านั้น
ใช่ ค่ะ
ความจุมากขึ้นอีกเท่านั้น
อืม
อย่างเงี้ย
อืม
มันเป็นยุคแห่งเทคโนโลยีเข้าใจใช่ไหมจะไปพูดตอกย้ำทำไมกันเอามันเป็นประเด็นไง
อืม
แล้วไม่รู้เหรอน้องไบร์ทชอบตอบย้ำแล้วพวกเนี้ย
<chuckles>
ฮะ
โอ้ย บางทีเราซื้อของมันก็อย่างนี้ค่ะใช่ป่ะ
อืม
เราซื้อวันนี้รุ่งขึ้นเราเดินผ่านหน้าร้านเดิมอ่ะ
อ่า
มันติดป้ายเซลล์ละ ไอตัวที่เราซื้อไปวันก่อน
น้องไบร์ทรู้สึกยังไง
ก็รู้สึกเสียดาย ไว้ถึงบอกไว้ก็เข้าใจความรู้สึกท่านนี้ขนาดเราแบบสมมติเสื้อผ้า
ไม่อย่าไปคิดมัน
เราได้ใส่ก่อน บางทีเราซื้อมาเรายังไม่ทันได้ใส่เลยนะคะ เสื้อผ้าอย่างเงี้ย
คือมันมีหลายอย่างบางทีผมไปซื้ออะไรแล้วพลาดบางทีซื้อเงี้ยมันปั๊บอย่าไปคิดมันคืออย่างอื่นมันได้ไง
อ่า
แต่รถมันคิดไม่ได้
ค่ะ อย่างอื่นได้แต่รถ
คือกำลังจะมูฟออนออกมาถึงจะออกจากบ้านเห็นมันอีกแล้วเข้าไปนั่งแสนห้า
เอออ่ะแต่คุณนี่คุณผู้ชมต้องคิดบวกว่าใช้ก่อนได้ประหยัดก่อน
ออกมาช้าเร็วกว่าสองเดือน
ประหยัดก่อนก็คือว่าเรา save ค่าไฟเราได้ก่อน เอ้ยไม่ใช่ save ค่าไฟ save ค่าน้ำมัน
ใช่
ใช่ไหม
อ่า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 อืมไหนปกติมากครับประมาณนี้แหละเออเห็นไหมคิดว่าแทนค่าน้ำมันก็คุ้มนะ
อ่า อ่า
เห็นไหม
ค่ะ
อืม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 อ่ะ